วินเดย์ส่องโลก วันนี้ผมเดินทางมาดูความเจริญของเมืองท่าดานัง ที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของเส้นทางเศรษฐกิจ EWEC ทางทิศตะวันออกกันครับ จากอดีต พระเจ้านโปเลียนทรงยึดพื้นที่เมืองท่าดานังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส จากนั้นเมืองดานังก็มีชื่อที่ฝรั่งเศสได้ขนานนามเรียกกันก็คือ ตูราน และช่วงสงครามเวียดนาม สหรัฐอเมริกาก็ใช้เมืองท่าดานังนี้ตั้งฐานทัพ อันแสดงให้เห็นว่าเมืองดานังเป็นเมืองที่สำคัญทุกๆด้านทีเดียว เมืองดานังเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กมากเกือบ 5,000 แห่งด้วยกัน เป็นเส้นทางฉนวนเศรษฐกิจ จากทิศตะวันออกสู่ทางด้านทิศตะวันตก หรือจากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก ได้แก่ประเทศเมียนมา ประเทศไทย ประเทศลาว มาสิ้นสุดที่เมืองท่าดานังเวียดนามแห่งนี้ ดังนั้นแหละครับ เมืองท่าดานังในอนาคตแน่นอนที่สุด จะต้องเป็นเมืองที่มีความสำคัญของภูมิภาคแห่งนี้อย่างแน่นอน และตอนนี้ทราบว่าที่เมืองท่าดานังแห่งนี้ได้สร้างท่าเรือน้ำลึกเพื่อรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ